Asiatique The Riverfront แหล่งช้อปปิ้งริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ที่นี่ได้รวบรวมเอาสินค้านานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นสินค้าตกแต่งบ้าน สินค้าแฟชั่น เสื้อผ้าเครื่องประดับ เรื่อยไปจนกระทั่งของที่ระลึกมากมาย เดิมทีสถานที่แห่งนี้เคยเป็นท่าเรือริมน้ำที่สร้างขึ้นเพื่อขนส่งไม้สัก จึงทำให้ยังมีโครงสร้างเก่าๆหลงเหลืออยู่ ซึ่งทางโครงการเองได้นำโครงสร้างและสถาปัตยกรรมเดิม ไม่ว่าจะเป็นโรงเลื่อยเก่า และซุ้มโกดังสินค้ามาประยุกต์และตกแต่งใหม่ จนกลายเป็นสถานที่ช้อปปิ้งกลางแจ้งแห่งใหม่ ที่ร่วมสมัยภายใต้คอนเซปต์ Festival Market and Living Museum ที่ Asiatique The Riverfront แบ่งออกเป็น สี่ ย่าน คือย่านเจริญกรุง ย่านกลางเมือง ย่านโรงงาน และย่านริมน้ำ โดยแต่ละย่านมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันออกไป เริ่มต้นจากย่านเจริญกรุงที่เป็นโซนขายสินค้าที่มีร้านค้าให้เลือกมากกว่า หนึ่งพัน แห่ง ตามมาด้วยย่านกลางเมืองที่มีลานกิจกรรมกว้างกว่า สองพัน ตารางเมตร สำหรับการจัดกิจกรรมและนิทรรศการต่างๆ ย่านโรงงานที่มีบริเวณขายของแฟชั่น แกดเจ็ต และอาหารในแบบของ Food Circus ปิดท้ายด้วยย่านริมน้ำที่ได้นำเอาโกดังสไตล์เดนิชมาประยุกต์เป็นโซนสำหรับร้านอาหารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่น อิตาเลียน จีน และไทย นอกจากเป็นอีกหนึ่งสถานที่ช้อปปิ้งครบวงจรแล้ว ที่นี่ยังมีโรงละครขนาด สี่ร้อย ที่นั่ง พร้อมการแสดงแสงสีเสียงจากโชว์คาลิปโซ และหุ่นละครเล็กโจหลุยส์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นไทย ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาช้อปปิ้งสินค้าทั้งย้อนยุคและร่วมสมัย ภายในบรรยากาศท่าเรือริมน้ำเจ้าพระยาที่ Asiatique The Riverfront บนถนนเจริญกรุงได้ทุกวัน และติดตามข่าวสารและข้อมูลอัปเดตของ Asiatique ได้จากหน้า Facebook ของโครงการ